บัดน,นี้เป็นครั้งที่34ตรงวันที่1 3ธันวาคม2568ข้าพเจ้านายพิรักษสอนน้อยเฟบุกนุกพิรักษสอนน้อยและหันเจนองแปดขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นบุรุษบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาในองคอ์พระความปฏิถเถรเจ้าองค์ปูส่มสมเด็จรุหลวงปู่วุณเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพ คุณพระรัตน,นตรัยกูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของเขาประ่างเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาทยายมนตต่อไปหนึ่งบวสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจากวาลิสุอัตตลาคัจฉันตุเทวตาสัตมังมุนิราชัสสานตุนันตุสกมุกตังสเกกาเมจลูเปก คีริสิกขาลัตเตเจนตาลิกเควิมาเนติเบรตเตตัจคาเมตุลวานาคาฮเนเคห์วัตุมะหิเเคเทบุมาเจยโตเทวาชฉลทะระวิสเมยะกขันภานาตานาคาตีนทานาสันติเกยมุนิวะราวัชนังสาธุโอมสุนันตุธรรมโสนนัขโลอิยพันตาธรรมโสนนัขโลอิยพันตาธรรมโสนนัขโลอิยพันตา สองบทสวดนมังกรสีธิคถานโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสมมาสมุทัสสะตวนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสมมาสมุทัสสะตวนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสมมาสมุทัสสะสามบทสวดสัจจกิริยาคถานติเมสานังอยังญุตเมสานังวะรังเอเรนะสัจจวัชเชนะโสุติเมหตุสัพพน่า นัติเมศนังอัญญงธรรมเมเมศรังวังเอเตนะสัจจาวเชนะสโณติเมหโธตุสปะนานัติเมศนังอัญญงสังโคเมศรังวังเอเตนะสัจจาวเชนะสโณติเมหโธตุสปะทาสี่บรสุทมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัมภะปานิลังบุเรตวา ปาร ai, o, thi, ena, ena, o, a, ุมีสภาปโตสมโพธิมุตมังเอเตนะสจาวเชนะมาหุนตูสมพุทธตวามหาการุณโกนาโถหิทยะสมภะปานินางบุเรตวาปารุมีสภาปโตสมโพธิมุตมังเอเตนะสจาวัชนะมาหุนตูสมพุทัตวามหาการุณโกนาโถสุขายะสมภะปานินางปุเรตวาปารมีสภาปโตสมโพธิมุตมังเอเตนะสจาวัชนะมาหุนตูสมพุทธตวา ห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวะมเมฟดังเอกังสมัยอย่างพระควาสเกสุว,วิหารติกาปีรวทุสุมิงมหาวนเนะมหาตาพิคุสังเคนะสติงปัญจม,มัตเตหิพิคุสติเหสเพเหวะอารันเตทัศหิจะโลกัาธาตุเหตเทวาทายยบรยนะสันนิปร,ริตาขนติภควันตงังทัฟนาัยาพิคุสังคันจะ อาตโคชัยจุนนางพุตธวาส,สกายิกานางเทวานางเอตตาตโหติไอยังโขภควาส,สเกสุวิหาราติกปีระวัทุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังเคนะสติงปัญจามาเตหิพิขุสเตหิสภะเ,เหวะอรหันเตหิทส้สหิจาโลกธาตุหิเทวทาเยปุยนะสันนิปต,ติตังหุนติภควันตังทัศนายาพิขุสังคันจ่ ยานุนะมายมปีนะพะควาเตนุปัสสังกเมยามะปุปัสสังกมิตวาพัคกวันโตฟันติเกปปเจกะคาถาภาสิยามติอัตโคตาเทวตาสยยถาปินามะภะระวาปุริโสสัมัญชิตังวาปะหังปัสารลยะปัสาริดังวาปะหังสำมีนชยะเอวะเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอานุรหิตาพัคกวันโตปุระโตปาตุระหังโสอรดโคตาเทวตาพัคกวันตังอภิวาเทตวาเอกมดังอัทังโส เอกมันดังนิ타โอเอกาเทวตาพระคาวันโตสันติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโยปวนสุมิงเทวคยาสมากาอาคาตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิดาเยวะอปราชิตาสังคดีอรตโอะโอปราเทวตาพระคาวันโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตะตระพิกวสมาทหังสุจิตังอตโูอุชุกมะกังสุสารันถวเนตานิขเหตวานินุรุยาณิประคันติปันติติอตโอะโอปราเทวตา พระควนโตสันติเกอิมังขะถังอปาสิเจตวาขีลังเชตวาปรลีขังอินทขีลังโอหะจ,จะมม่เมชาเตจุรันติสตาวิมะลาจะขุมตาฟรุรดาสุสูนาคาติอัตโขอ,อัปปราเทวตาพระควนโตสันติเกอิมังขะถังอปาสิเยเกจิพุทธังสุรนังคตาเสนเตคมิสันติอัปยภูมิมิงปหายะม,มานุสางเดหังเทวะขยังบริปุริสันติติอัตโขอ,อัปปรา อาตโคภะควาพิขูอามันเตสิเยปูยนะพิกเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหนติตถาคตังทัศนายาพิขูสังคัญจักเยปิเตพิกเวเหสุงอธิตรมมัทธนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัฒนานงเอตาบรมายวันเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงสยธาปิไมหางเอราวิเยปิเตพิขเวภวิสันติอนาคตัมนาคตตัมมัทธนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ พระควนตานางเอตตะระมายวะเทวตาสนนิปติตาภวิสันติสเยถาปีมาหางเอตัลหีอจิกิสามีพิกเวเทวคยนงังมามานิกิิสามีคิบพิกเวเทวคยนานังนามานิเทศิามีพิกเวเทวคยนานังนามานิทังฟดาทัสสารุกงังมนานัสิกโรทาพาศิามีติเอวัมพันเตติขอเทพิขูพภวันโตเสดสโศงพระควาเอตะท,ะทวจสิโลกมลกิเสามีเถตภมมาตะทะัทธัสตาเยสศตาคีริขปังปะหิตตาสมาหิตาปุตโสีหวะ สารีนาโลมะหังสาพิสารพโนโอทาธรรมนัสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยบจสเตยตะวาเวเนกาปิโลวัทเวตโตอามยิยสถาสาวเกสาสเสนรเตเทวคยามพิกันดาเดวิชานาถพิกโวเตจะอตตปมกะลุงฟุตวาพุทธศาสนาณ์เตสัมปาตุลาเตสัมปาตุลหุยานังอมนุสานะทัศนัง อัปปิเกสตามมัทธคุงสาหัสสังอัฐาสตลิงสรังเอเกสหัสานังอมนุสานะมัทธสูงอัปปิเกสตัมมัทธคุงทิสาสภานภูราหงตัณจาสพังอภิญญาบวะขิตวานะจักุมาตตาวามิยิสตาสาวเกสาเสนรตเตเทวกยาพิกันตาเทวิชานัตพิคุโบเยวหังกิติสามิคิรหิอนุปปโสสตัสหัสสาวิจขาพุมาคาปิลวรทวายทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตจะสสินโนพรามนาภิกามุงพิกนังสมิติงวันัง ชาติศาสตราสตหิมมวตัยยิกานะแาวันิโนอิติมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยาสัชสิโนปรามนาพิกามุงพิขนังสัมมิเติงวนังสะตาคิลาติศาสตาสตรยิกานะแาวันิโนอิติมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยาสัชสิโนปรามนาพิกามุงพิขนังสัมมิเติงวนังอิเจเตโสละสาสตราสตรยิกานะแาวันิโนอิติมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยาสัชสิโนปรามนาพิกามุงพิขนังสัมมิเติงวนังเวสามิตาปัญจสะตายิกานะแาวันิโนอิติมันโตชุดิมันโต วันนั้นวันตอยัสสินโนบรามานาภิกามุงพิกนังสมิธิงวนางคุมพิโรราชาหิโกเวปุเบปุลักษณนิเวสนังพิญญนานสตาสหัสสังย่ขนานังปายิรูปานสติคุมพิโรราชาขะหิโกโสภคสสมิธิงวนางปุริมาปุริบัญชัดที่สังราชาสตาละโถปัสตาาสติขันธปนังอธิอธิปติมหาราชายัสสิสสองราปราิตัสสะพะโวยนินทันนำมามหาลายธิมันโตชุดิมันโตน้นงมันโตยัสสิโนบรามานาอภิกามุงพิกนังสมิธิงวนาง ทักขีณาจักรที่สามราชาวิรุฬห์ต่ภาษาสติคุมพันังอธิปติมหาราชายัสสิศโสวดาปิทัสสามพระโวอินทนามามหาภัยที่มันโตชุดมันโตนันโตยัสสิโนบรามนาอภิกามุงพิคอนังสมิติงวังปัจชิมัญจักรที่สามราชาวิรุปโขภาษาสตินาคณังอธิปติมหาราชายัสสิศโสวดาปิทัสสามพระโวอินทนามามหาภัยที่มันโตชุดอิมันโตนันโตยัสสิโนบรามนาอภิกามุงพิคอนังสมิติงวังอุตตราจักรที่สามราชา กูเวโรตัสสาสติยะขนันธ์อัิปติมหาราชายยะสัชสิซอปราปิตัสสะผ้าโวอนินทนามามหาบายติมันโตชุติมันโตหันตนว,รรนวน้ำมันโตยะสัชสิโนปัฏมานาภิกมุงิกนังสมิติหังโพริมาทิสังทตาละโถทกันนกขิเนนะวิรูปโกรปจิบเนนะวิรูปโคกูเวโรอุตตรังทิสังเจตเจตาโรเตมหาราชาสมันดาเจตุโรท,ท,ทิสาทัตถันลัมมานาถังสุวเนกาปิรวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโุวันจะนิกาสัทธามายาคุณเอนทุเวเนนทุ เวโพจวิปโตสห์จานานโอกรมัสเสดโฉกินุมันถุนี้มันถุจปะนาโตโอปามัญโยจะเทวสุโตจมาตริจิตตตเสโนจานาโูนั้นโลราชาเชโนสโปอาคูบัญชสิโคเจวติมพารูสุริยวัะสาเอเตจินเยจราชาโนคันทพาสหราชูพีโมทมานาภิกามุมพิขนังตมิหนิงวางอาถาคูนภาษานาคาเวสาราสหตัชกากรรมพัสสตระอาคูปยาคาสายาริพิยามุนอาตตาละถา จะอาคูนาคายาสสิโนเฮราวัโนมหาหนาโคโสภน,นะคะับสมิติงวนาเยนะเขาลาเชสาสา,ารันติทิปาทิชาปะคิวิสุตตะโชโวเฮหายาสาเตวนามัชป,ปตาทิตุลาสุปนาอิติเตสานามังอภระยายนตา,านะครัราชาณมาสิโสุบานะโตเขมมะคาสิพุทโธสนาหิวะชาหิอุปวะหายันตานะคาสุปนาสารนมะคังสุพุทธังชิตาวชุระอัเทนะสมุทธัง อาสุราสนาภาตโลวะสวัสเสเตอิทิมัโตจะสสโนกระละคันชาหมาพิสมาอสุราธนเวกษาเวปชิติติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหฟรันจะปภริปุตานังสเปเวโรจนาเมกาฟเนยฟในห์ฮิตวาพระดิงเางลาอุพัรมุปาขมงสมโยธานิพัทันเตภิกนังสมิติงมะนังอาโปจะเทวาปทวีเะเทโชจะเตโชวายโยตธาขมงวัลุนา วารุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตาการุณากยาิกาคูเทวายัาสินโนเสเตทสราคายาสาเพนนน,ววนนัตตะวณิโนทิมันโตชุดอิมันโตนะมันโตยัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกานังสมิติหัวนาง เวนทูเจเทวาสาลีจะสมาเจทุเวย์เจมาเจนสูปานิสาเทวาเจธทรมาคูบุรคิตาสุยุสูปานิสาเทวาสุยุกมาคูบุรคิตาไอขตานิปุรคิตวาคูมนุวลาการวสุนังวสโวเสโอสโกปะคะปุรินทโททเสเตทศกายาสเปนะตะวานิโนอิริมันโตชิริมันโตววนัมันโตเจสัสนโอปัฏมานาพิกามุงพิกนาสุมิถิงวนางอาราคูสาคูเทวาเะรัมกิศกาลีวะเนรทกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสีโน วารุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนสกาสุเรยะลุจิราอาคูอาคูวาสมวนีสิโนทเสเตทัฟสากายาสเพน,นานันต,ตะวน,นิโนทิมันโตชุดิมันโตแลวมันโตเยสติโนมูธมานาภิกามุงพิกนังสำนิกจิงวะนัง สมนามหาสมนา,มา,ม,ามานุสามานุสุตมาคิตาปัสิกาอาคูอาโคมโนปัสติกาอาถาคคหารโยทเทวาเยจโรหิตวาสินโนปาราคามหาปาระคาอาโคทเทวายาสสิโนทัศเตทัพตาายาสเพนนันตะวน,นิโนโธิมันโตชุดิมันโตนัมันโตยาสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกอนังสม,มิติงมุนาง ทุคารุมหาอาุณาอาคูเวคันเวคันอสสาสหะโอทาตะไครหาปามุขาอาคูเทวาวิจคนาฟรามตาราคะชามิสกาจะยัสสิโนธนายางอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติเสเททัสตากยานสเปนะนตะวินนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตจยัสสิโนโมทามนาอภิกามงพิกนังสมิติงพนังเขมิยาตุสิตายามากระทาจาจยัสสิโน สัมพิตะกาลมะเสธาโชตินามาจะกรสวานิมานรติโนอาโคปทาคูปรนิมิตาเสดทักษะกยาสเพนะแต่วันนี้โนอิมันโตชุดอิมันโตวันละมันโตยาสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกัรังสมิติงวะนางสเทเตเดวานิายสเพนะแต่วันนี้โนนามันวะเยนะอาขันชุงเยจันเย สถิสาสาปาวุทาชาติมะขีรังโอคติณามะนาสวังพระเขโมคะตะรังนาคังเจ้าทังวะอสิตาสิตังสุปามาบรมตจะปุตตายติมะโตสหัสุนังกุมารโรติโสจะสวะคัสมิถิงวนางสาสุพามะโลกานังมหาอรามาพิตริติอุปาปโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทัศเสตาอิสราอาโคปเจกะวะสุวติโนเตสัญจามัชโตหะอาคาหาริโตบริวาริโตเตจเจสเพอภิกันเตสินเตเทเวสปามะเกมมลสเนนา อภิการมนี้ปัสสากันหัสามันทิ่ยังเอถาคณถาพันธะราเคนะพันธามตุโวสมันตาปริวาเรตามาโวมุจิทาโคยูนังอิติตถามหาเสนโนกันหัตเสนังอาเปสยิปานินาตะละมหาจาก์สรางกระดวานะเพระวังยถาปาอุสโคเมโคทะยันโตสวิชโคตถาโสปุภาวติสังกุโตอสยางอุเสตัญจสวางอวิญญาะิพระิคิรวานะจจคุมาตะโตอามิยิสถานสาวุเคสาเสนรเตมาลเสนาพิคันตาเตวิชานาถาพิกโว เตจะอตาปมกรุงฟุตวาพุทธะสา,าสานางวิตรากิหิปการมุงเนสังลมปิออชยุงสเปวิชิตะสังฆามาวิยาติจายัสสิโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตชเนฟุตติหกบทวสวนจุลชัยยะปรกรณ์โมเม,ม,มพุทธเตชะสาวรัตน์ตยายะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเท,ทวานารยะประเมศุลาสิทธิพรมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักกาสม,มุธาปูตุงคังคาจะสัพพมะชายะประสิทธิพระวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิษฐ์ธรณีอุตติอุตอตินาธีนาธีชัยยะชัยยะพระโคนและตนและนิสัยนิรายสายเสนาเมวราชัพลนาราชีชัยยะชัยยะคัมพี พระโสมพีทาเคทนาคีวิสาจุปตะการีชยะชยะะธนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุทาธาณโมคชาชยะชยะวะรุณมมขสาตราชยะชยะจัมปาทินาคะคุระคันถกชยะชยะคัชชนัตุรงสุกะรู้ชงศีหาพยัคตีปาชยะชยะวะรุณมมขยาตราชิตะชิตะเสนารีปุนสุธินารดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะ ธรณีตะเลสศทธาสุชยาธาชยชยาธรณีสารตินสัทธาชยชยมังกร้าวรัญญาปวเกชยชยวัอุณยเกชยชยารักษเสสุรพูยจเตชาชยชยพรม ธรมเณรทกนาชยะชยาราชาธิราชาชัยชยยชย่าปทวิงสพังชยยชย่อรหันตาปเจกับพุทธสาวัางชยชยมาเหสุโหโรคารินเทวาชยยะชยพรมาสุรโคชยชย่นาโควิรุโควิรุปโคันดีมาดวิอินโทจะเวนเตโยจคุเวโรรุโนปีจะอคิวายโยจุพาโนกุมาโรทตาลัตโคอัฐารสะสมหาเทวาสิธิตาปสะ อารโยอิสิโนสาวกาสภาชยะรามโมพื่มันโตเตชยยะธมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยยกลางเอเดนะชยะเตชินะชัยยสวทีพื่มันโตเตเอเดนะพุทธเจพุทธเตชินะหของดุเตชยะมังกรลังชัยโยปีพุทธสาฟรีมะโตอายังมรัสัจปาเบิมะโตบรายชโยอุโคเซยมุริมันเดปบูทิทาชยยะตตาปรมาคนามเฮสิโนชัยโยปี พุทธสาวริมาโตอายังมรัสะจปาปิมาโตปราชโยโคสยมบริมันเตปโมทิตาชัยทะตาอินทะคนาเมสีโนชโยปีพุทธสาวริมาโตอายังมารัสะจปาปิมาโตปราชโยโคสยามบริมันเตปโมทิตาชัยทะตตาเทวคนาเมสีโนชโยปีพุทธสาวริมาโตอายังมารัสสะปาปิมาโตปราชโยโคสยมบริมันเตปโมทิตาชัยทะตตาสุปนาคนาเมสีโนชโยปีพุทธสาวริมาโต อายังมารัชจปาบีมะโตบราชโยโคลุโคสยามบุริมันเตปโมทิตาชัยจัตาทานาคคณาเมสิโนชัยโยปีพุทธศักริมมะโตอายังมา,มารัชจปาบีมะโตบราชโยโคโคสยามบุริมันเตปโมทิตาชัยจัตาทานสปรามาคณา,าเมสิโนชยันโดโปริยา亚马เลสกยนังนัาธิวัฒโนเฮวังวิศ เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุตรชยมังคะเลอปราชิตาบาลังเกศศีเสปะวิโปคะเลอภิเสเกสัมภพุทธนางอะคาปโตปะโมทติสังขตังสุมังคลังสุปะพังโูติตังสุขนงสมุโคโตจัสรยิถังพระมัจจริสุปตะคินังกายกรรมังวจจกรรมังปตะคินังปตะคินังมโนกรรมังปณีทีเตปตะคินาปตะคินานิกตะตวานาละปันตะเถะปตะคิเนเตอัทลธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนาโรคาสุกิตา โหทะสหสเพหิยาดิพิสุนันตุโพนโตเยเทวอัศมิงฐานิอธิกตาธิคายุคาสุาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพธาระคันตุสภะสัตนาระคันตุชินสาสนางยากาจิตปัทนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรัฐายุตกาเลปวัตสันตุวัสสังวสาวะวราหะคาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาวเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตะสุขังระหันตุยทถาระหัง เชตบุรสวดธรรมะนิยามาสุดต่างเอวามเอสดังเอกังสมัยยังพระคาวาสาวัตียังวิหารติเชตตะวันเนอนากราปินทิกษาอาราเมตตะละโคพระคาวาพิหูเมืนเตสิพิฆวติพระทันเตติเตพิหูพระวคนโตจะโสสุงพระคาวาเอตตะวจะอุปาทาวาพิฆเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานาง ทิฏฐาภาษาธาตุธรรมทิฏฐตาธรรมนิยามตาสเปสังขารานิจติตังตถานขตโตอภิสมุูชติอภิสเมติอภิสมุูชยิตวะอภิสเมตวะยิกเดชเทเสติปดาเบดิปันหาเปติวิวรติวิปชติอุตณีอรุณติสเปสังขารานิจติอุปาทาวาภิกุเวตถาคตานังอนุปาทาวาตตะขตานัง พิตาวาสะทาตุธรรมะที่ตตาธรรมานิยามาดาสเพสังคราทุกาติต่างตถาคดภิสัมปชิติอภิสัมเ თ ติอภิสัมปชิตวะอภิสเมตวะทิกติเทเสติปัญจเพทิปัญถาเพทิวิวัติวิภัชติโอดานีอรรติสเพสังคราทุกติอุปาทาวาพิกเวตตถากะนัง ตถาคตนารุปทาวาตถาคตนาทิฐาวสาธาตุธรรมติิตาธรรมนิยามตาตุเพธรมาอนัตตาติตังตถาคตตวอภิสมบทชติอภิอภิสมเมติอภิสมพุชยิตัวอภิสมเมตวะอธติกติเทเสติปัญหาเพติปัญหาเพติวิวรติวิภัชติอุทานีกรรนติสเพธธรมาอนัตตาติอิธามาวจักพระวาอันตมนาเดปิขูพระวันโตภาสิตังอภินันตุติ ใจบกสวยพระเทศกัะตะคาถาอัติตางนานะวาคเมยะนปฏิกังเกอนาคตางังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาะไยและไม่พึงบงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีดำมปหีนันตงนจจังอปัตัาจะอนาคตางังสิ่งเป็นอดีตก็ล้าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ออยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยทำมางแต่ทตาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามนูพระดัวเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่เง้อแงค่คลอนแคลงเขาควรบล็อกปูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตะปางโกลัญญามรณนางสุเวความเพียรเป็นขีดที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหินสังคารเตนะมหาเสณน,นะมัจจุนาเพราะการผัดเลี่ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเศษามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตะมดันติตัง ตังเวพัทเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมข่าวเรื่งผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจการทั้งวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราีเดียวก็น่าชม ก้าบุตรสาทำเมยสงเวคับปเจเวคณะสเพสังกาลานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจแลรูปประมนาธรรดมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังกาลาทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแลรูปธรรมนาธรรามทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเรา ทุกบงชีวิตัางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกบงมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมะยามริตภังเราจะบุญตายเป็นแท้มรณะปะริโยสานางเมชีวิตัางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอดชีวิตัางเมอเนียต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตถคุณที่สังเวชอายังกาโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปัสจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิตย์เสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน ลิงคลังอิวะประดุด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนฝฟืนนี้ละถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวะัะหลังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทะวะยะธรรมมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรญนติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตรสังมูปสมโสุโขความเข้าไปสงบระนับสังการทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามรันติจะตสัตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มื่อเร็วสุดจะมริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายถ้าเทวหังมริสามีเราข้จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมธาสังเโยความผกแันในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยสีบทบดสวยเมตายังกินติยังอิจิกุดสรางกำลังสเปเหติพะเตหิกระตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุตนโน สุันตพนโตเยเทวะสุมิงฐานิอธิกาดิกายุคาสัต t าหนโตสุกิราหนโตทุขาปุญันโตมาตาปิตาสุกิราหนโตทุขาปุญันโตสเพยอติกาสุกิราหนโตทุขาปุญันโตสเพยอะิกาสุกิราหนโตทุขาปุญชนโตสเพปิสาสเพยขาสเพเบตาสุกิราหนโตทุขาปุญันโตสเพยอาจาริยปัชยะุกิราหนโตทุขาปุญันโตสเพยนักตาสุกิราหนโตทุขาปุญันโตสเพยเรวาสุกิราหนโตทุขาปุญันโตสเพสามตินางสุมิชนดุโบ สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่วออทวดนโมโพธิสัตุอาคันิมายะอิธิภคว,วานนโมโพธิสัตุอาคันิมายะอิธิภควานนโมโพธิสัตุอาคันิมายะอิธิภควานสิบสองปฏิทานคักายาเทวตายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิโพธิกะเลติงตหิงตา,าธรรมะทานในหน้าพระวันตุ ปูชิตาสวดิ่งอรุณเดทาวิหารรัศมันเทเรติลาจมัจยานวการเจเบโกวสารมิกาธนาปฏิอุปาสการขามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัมปาณภูตาสุกิดาพระวานุเตชลาบุชายเยปิจะอันทักสัมภวะสังเสรชาตาอัตบบาฏิกานิยานิกังนำมาวรังปฏิจะเตสัมเพปิทุขัสายกอรุตุสังขัยยังทาตุจิรังแสดังธมโมธมตลาจุกุคลาสังโฆโอตุสมโควะถายยะเจหิตายะจะอเมรุอรัสตุสัตดโมสัมเพปิธรรมะชาลิโนวุถิงสัมปา สัมปาบุเนยามะธเมอริยะปะเวทิเตปสันนาหุนตัวสเปสเพป,ป,ปิปานิโนพุทธสาวเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุว,วุธิพาวยะสัตนาสมิถังเนตุเมธนิงมาดาปิตาจะตตารชานิจังละคันติปุตตนะังเอวังธเมนะราโนราชานโนปชาละคันตุสัะทา สิบสามเทวดาอโยชนะคาถาลูกข้าตาเจนีทุกขาพยาพตาเจนีพยาโสขปตาเจนีโสคหอนตุสเปวิปาริโนเอตาวาตาจะมีเหตุสำปะทางบุญญาสัมปะทางสเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทิยาทานังเททันตุสัตยาสีรังละขันตุสโสภทาภาวะนาพิรตตาหนตุขฉันตุเทวตากถาสิบสี่สุบังคนคาถาโหนตุสปังสุบังคลังละขันตุสาวเดวตาสัมภาพุทธานุภาเวนะสติโหนตุนิรันตะลังหนตุสปังสุมังคลังละขัน ตุสัพเทวตาสมัติธรรมานุภาเวนะสติขอตุนิรันดรังงดุสพังสุมังลังละกังตุสะปเทวตาสมัตสังฆานุภาเวนะสติโหตุนิรันดรังสเพพุทธาพระบตดาปฏิเจกินันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะละขังปนามิสสะปโสสเพพุทธาพระบตดาปฏิเจกินันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะละขังปนามิสสะปโส สัพเพพบดานรัปตาลปฏิเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระขังพันธมิสัพพโสัพเพพบดานรัปตาลปฏิเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะระขังพันธมิสัพพโซ สะเพพระพุทธาระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังบันมิสัพปโสสเพพระพุทธารณ์ตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังบันมิสัพปโสสเพพระพุทธาประ์ตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังบันมิสัพปโสสเพพระปุทธารณ์ตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังบันมิสัพปโสสเพพระพุทธารณ์ตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังบันมิสัพปโส ดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าด้วยสวนสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอองกเ้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนาเจ้าฟริกิจพระบรมราชนิพรรระมาชนีันปีหลวงพุทเสด็จสู่สวรรค์คารายขออันนี้สมแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสักพสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุโกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาทิดีิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดระสิปภาสาพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลไปสูว่วัตถุมงคล,งคลรพระปิตา ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึวงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาสิงห์อมูลเตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยผู้ทา,านุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริม,มงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาอุปกา,ารเทอรสารุ